ชาวลัคนาราศีกุมนะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนพฤษภาคมสองห้าหกหก นะครับเดือนที่ดาวราหู นะครับไปโยกหน้าลัคนาราศีของท่านได้ตำแหน่งเทวีโชคจริงๆมันอยู่ของมันตรงนี้แต่เดิมพักใหญ่ๆแล้ว แล้วดาวพฤหัสก็ไปเป็นราชาโชคในตำแหน่งโยกหน้าเช่นกัน ส่วนดาวอาทิตย์นะครับจะย้ายขยับไปอยู่ในเรือนพันธุในช่วงประมาณกลางกลางเดือนพฤษภาคม นะ ดาวเกตเล็งลัคนาราศีพฤษภอยู่ ถ้าพูดกันถึงเรื่องของการเงินการทองแล้วนะครับเป็นเดือนที่คุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินและเรื่องของรายได้อย่างมากทีเดียว เป็นความโชคดีในเรื่องการเงินเรื่องรายได้ที่อยู่บนบริบทของการหามาหาได้นะครับแล้วก็มีรายได้พิเศษจากตรงโน้นตรงนี้เข้ามา แต่สรุปภาพโดยรวมๆแล้วดูเหมือนการเงินจะดีตลอดทั้งเดือน นะครับเป็นช่วงที่มีโอกาสได้รับเงินพิเศษจากกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่ ตัวของคุณเองเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปทำแล้วมันได้รับความสำเร็จดี จะมีโชคดีจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กในการหารายได้ต่างๆ วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้านะครับช่วงนั้นก็การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแล้ววันที่หกจนถึงวันที่สิบก็ happy สบายใจมีความรู้สึก happy นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆทำให้คุณมีความรู้สึก happy ขึ้นกว่าช่วงเดือนก่อนๆอย่างมากทีเดียว พอวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบห้า ช่วงนั้นการเงินก็จะขยับดีขึ้นหรือมีรายได้เพิ่มพูนเข้ามาจากรายได้ที่เราเคยรับอยู่แต่เดิม ยี่เอ่อวันที่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบช่วงนั้นการงานต่างๆขยับดีมากมีชื่อเสียงในเรื่องการงาน นะครับหรือมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีมาให้กับคุณในช่วงสิบหกจนถึงยี่สิบแล้วยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าการเงินก็ขยับดีอีก นะครับ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดช่วงนั้นเอ่อรู้สึกสบายใจและมีความปลอดโปร่งในการดำเนินชีวิตหรือการทำอะไรหลายๆอย่างรอบๆตัว อธิบายความมาถึงตรงนี้แล้วนะครับในเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆดาวเกตที่เล็งไปยังลัคนาเล็งไปยังดาวเสาร์นั้นคุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับศาสตร์ความรู้ใหม่ๆ อะไรที่เป็นของโบราณศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่เป็นโบราณมีโอกาสจะหยิบยกเอามาทำเป็นงงเป็นงานหรือให้มันเป็นรายได้เกิดขึ้นได้ดาวเกตที่เล็งดาวเสาร์เนี่ยบ่งบอกถึงสิ่งมีค่าที่มีมาแต่โบราณอยู่แล้ว นะครับใครที่สะสมของเก่า ใครที่ศึกษาศาสตร์เร้นลับต่างๆก็มีโอกาสจะเอามาทำประโยชน์เป็นเงินเป็นทองได้อย่างดีตามพื้นฐานของดวงชะตาที่ ดาวเกตในช่วงตรงนี้ไปเล็งกับลัคนาราศีกุมแล้วเล็งไปยังดาวเสาร์ที่ทับลัคนาอยู่ อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีครับดาวศุกร์ไปได้ตำแหน่งราชาโชคแต่ก็ไปอยู่กับดาวอังคารนะครับซึ่งทั้งคู่ก็ต่างไปอยู่ในเรือนอรินะ ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองนิดนึงคือตามดวงเนี่ยมันจะแฮปปี้ขึ้นแต่ดูเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีกุมบางครั้ง ยังไปจุกจิกหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่น่าเป็นเรื่อง พยายามปล่อยวางไปบ้างผมคิดว่าน่าจะสบายใจพยายามปล่อยวางกับเรื่องที่มันไม่น่าจะเป็นเรื่อง มันจะทำให้เรามีความรู้สึกสบายใจปลอดโปร่งแล้วก็ทำให้คุณเองมีความรู้สึกว่ามันไม่ต้องเอาอะไรมาจุกจิกหัวใจมากเกินไป เพราะว่าเป็นช่วงดีแห่งการหาเงินหาทองอยู่แล้วฉะนั้นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องจุกจิกหงุดหงิดพยายามตัดตัดออกไปครับชะตาจะมีความแฮปปี้สบายใจขึ้นแล้วก็ดูเหมือนกับว่าเราจะทำอะไรมันก็สำเร็จ นะครับ และก็ชาวลัคนาราศีกุมอีกเช่นกันนะครับดาวราหูไปโยกกับดาวเสาร์ดาวหูกับเสาร์จริงๆมันเป็นคู่มิตรใหญ่นะครับ บอกว่าราหูกับเสาร์นั้นบางครั้งที่มันส่งพลังถึงกันในโครงสร้างของดวงเนี่ย มันมักจะหมายถึงถึงสิ่งที่ได้มาโดยบังเอิญ บางทีก็จะหมายถึงลาภจากการเสี่ยงโชคด้วยในเดือนพฤษภาคม ยิ่งดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสนะครับดาวเจ้าเรือนลาภคือดาวพฤหัสไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชคด้วยแล้วจะมองแง่มุมไหนผมว่าชาวลัคนาราศีกุมจะมีลาภจากการเสี่ยงโชคอย่างแน่นอน มีโอกาสที่จะได้เงินจากการเสี่ยงโชคหรือการทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของการเสี่ยงเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้น ซื้อหวยการเล่นทองคำเทรดทองคำหรืออะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่อยู่ในขอบข่ายที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วทั้งสิ้น อย่ากันนั้นเลยนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมในเรื่องของความรักนะครับ ดาวความรักโคจรอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับยังถือว่าดีอยู่เพียงแต่ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักอ่ะ คือโบราณเขาบอกดูโภคทรัพย์นะครับกิเลสกำดัดให้ดูที่ดาวศุกร์ด้วยมันไปอยู่ในเรือนอริ แต่เป็นราชาโชคฉะนั้นพยายามอย่าไปมีโทสะกับเรื่องอื่นๆรอบๆตัวมากเกินไป นะครับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้วอย่าไปเอาเรื่องเล็กน้อยเรื่องจับผิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่มาทำให้รบกวนจิตใจ เพราะดาวไปอยู่เรือนอรินั้นบางทีมันก็มีเรื่องจุกจิกใจเกิดขึ้นได้ง่ายๆเพียงแต่ดวงโดยรวมๆมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเท่านั้นเองนะครับ คนที่ยังโสดนั้นที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมนะครับในเดือนนี้จะมีคนมาชอบพอมาถูกใจถูกอัธยาศัยกับคุณ แต่ดูเหมือนกับว่าคุณจะไม่ถูกใจไม่ถูกสเปคเขาเอาซะเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นลัคนาราศีกุมเพศชายหรือว่าลัคนาราศีกุมเพศหญิง มีความรู้สึกว่าได้ของที่ไม่ถูกใจไม่ถูกสเปค คนนี้ดีอย่างหนึ่งขาดอย่างหนึ่งเราไปมองตรงที่เขาขาดตรงที่เขาไม่มี นะครับก็ทำให้ไม่อยากคบไม่อยากสานต่ออีกคนนึงอาจจะคุยกันแล้วถูกอกถูกใจดีนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่คุณเองไม่อยากจะสานต่อ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมที่ยังโสดอยู่ คุณก็ยังไม่มีความรู้สึกเต็มที่กับความรักเท่าที่ควร ในช่วงเดือน พฤษภาคม นะ นะครับแต่อย่างไรก็ตามภาพรวมๆถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างน้อยก็มีคนเข้ามาชอบพอมาถูกใจนะเราจะถูกใจเขาไม่ถูกใจเขานั่นไปวัดเอา กันหน้างานก็แล้วกันแต่โดยภาพรวมๆแล้วมันพยากรณ์ได้แบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกับดวงชะตาในช่วงเดือนพฤษภาคมสองห้าหกหกซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ไลน์ Official ไอ ดี at master ming หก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  อย่าลืมนะครับ มีแอดด้วยนะครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน สวัสดีครับ